สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง เก้า สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังมีความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะไม่ใช่แค่ puppy love หรือว่าความรักแบบเด็กๆหรือว่าความรักแบบหนุ่มสาวนะครับ ความรักความผูกพันทางใจของคนที่มีวุฒิภาวะหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนั้นมันเป็นมากกว่าประกายไฟที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วก็หายวับไป มันเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่ก้าวข้ามเรื่องภายนอกหรือว่าเสน่ห์อันเย้ายวนที่มีในความรักแบบเด็กๆหรือว่าหนุ่มสาวเพียงอย่างเดียวนะครับ ความรักแบบผู้ใหญ่นั้นดำดิ่งลึกลงไปในแก่นแท้ของตัวตนของเรา แม้ว่าความรักแบบเด็กๆหรือว่าความรักแบบวัยหนุ่มสาวจะมีลักษณะเฉพาะก็คือมีความหลงไหลที่รุนแรง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆนะครับแต่ว่าแรงดึงดูดใจแบบผู้ใหญ่นั้นเป็นสายสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความเข้าใจและการเดินทางร่วมกันไปสู่การเติบโตและก็การเติมเต็มในชีวิต การรู้และเข้าใจถึงสัญญาณของความรักแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่ สามารถเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าถึงความสัมพันธ์ โดยนำเราไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็มีความหมายมากขึ้นนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาดูสัญญาณ เก้า อย่างที่บอกได้ว่าคุณกำลังมีความรักหรือว่ามีความผูกพันในแบบที่คนมีวุฒิภาวะหรือเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆทุกคลิปในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลิปไหนมีประโยชน์และอยากที่จะอ่านทวนซ้ำเนื้อหาของคลิปในรูปแบบของ Ebook หรือว่าไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะบอกความต้องการขอรับไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ อี พี ใดก็ได้นะครับ สูงสุดสามารถเลือกได้ท่านละ สาม อี พี หรือถ้าอยากจะอ่านคลิปทุกคลิปให้ครบถ้วนก็สามารถจะฟังวิธีการได้จากตอนท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านจากคำอธิบายคลิปด้านล่างก็ได้นะครับ เก้า สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังมีความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะไม่ใช่แค่ puppy love นะครับ ข้อหนึ่ง คุณไม่เพียงแต่ถูกดึงดูดจากรูปลักษณ์ภายนอกของคนคนนั้นเท่านั้น แต่ยังถูกดึงดูดจากบุคลิก ความคิด ค่านิยม และก็เป้าหมายของพวกเขาด้วย แรงดึงดูดใจหรือว่าความรักแบบคนมีวุฒิภาวะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะอยู่เหนือเสน่ห์แบบผิวเผินของรูปลักษณ์ภายนอกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แม้ว่าความสนใจในช่วงแรกมักจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มองเห็นภายนอกก็จริงนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ยั่งยืนไปอีกขั้นนั้น ถูกสร้างขึ้นจากการชื่นชมในบุคลิกภาพ ในวิธีคิด ในค่านิยมและก็ในเป้าหมายในชีวิตของคนคนหนึ่ง คุณพบว่าตัวเองนั้นถูกดึงดูดเข้าหา แล้วก็ประทับใจในวิธีที่พวกเขาคิด ในหลักการที่พวกเขายึดถือ และในความฝันที่พวกเขาไล่ตาม ความมีอารมณ์ขัน ความสุขุมรอบคอบ ความมีน้ำใจ ความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน และความซื่อสัตย์ของพวกเขา ทำให้คุณชื่นชมคนอย่างคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ แรงดึงดูดประเภทนี้จะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไป เมื่อคุณและคนคนนั้นต่างค้นพบกันและกันมากขึ้น มันก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่รู้สึกว่าถูกอีกฝ่ายมองเห็น รับฟัง เข้าใจตัวตน และรู้คุณค่าในสิ่งที่ต่างคนต่างเป็นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ชอบหรือว่ารักจากรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาเท่านั้นนะครับ ในโลกที่คนเรามักจะมองกันที่รูปลักษณ์ภายนอก การรู้และเข้าใจถึงคุณสมบัติที่ลึกซึ้งที่ทำให้ใครสักคนเป็นคนพิเศษมากกว่าหน้าตา มันถือเป็นสัญญาณของวุฒิภาวะทางอารมณ์นะครับ หมายความว่าคุณกำลังมองหาใครสักคนที่เป็นที่พึ่งทางใจ หรือแม้แต่มีโอกาสเป็นคู่ครอง ไม่ใช่แค่ความโรแมนติกที่พร้อมจะหายวับไปเมื่อมีอะไรไม่ถูกใจหรือว่าไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับ แรงดึงดูดอันลึกซึ้งนี้สร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากการเคารพและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ค่านิยมที่มีร่วมกัน และเป้าหมายชีวิตที่สอดคล้องกันนะครับ ข้อสอง คุณพร้อมที่จะสนับสนุนการเติบโตของคนที่คุณรัก และเต็มใจที่จะช่วยให้พวกเขาไล่ตามความปรารถนาให้สำเร็จ เมื่อคุณถูกดึงดูดเข้าหาใครสักคนอย่างแท้จริงจากส่วนลึกของจิตใจ คุณก็จะกลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์คนสำคัญที่สุดของพวกเขา คุณเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่คนเรามีต่อกัน ไม่ควรขัดขวางการเติบโตส่วนตัวของอีกฝ่าย แต่ควรช่วยทำให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นแทนนะครับ การสนับสนุนให้คู่รักของคุณไล่ตามความปรารถนา และสนับสนุนการเติบโตของพวกเขา คือจุดเด่นของความชอบหรือรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะนะครับ คุณชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคนที่คุณรัก และพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเขาเสมอ เมื่อพวกเขาสะดุดล้ม หรือว่าอยู่ในความยากและความท้าทายของชีวิตนะครับ การให้กำลังใจอย่างจริงใจนี้สร้างให้เกิดแรงส่ง โดยที่คุณทั้งคู่รู้สึกมีพลังในการไปให้ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง มันแสดงให้เห็นถึงการเคารพอย่างลึกซึ้งต่อตัวตนที่อีกฝ่ายเป็น และสิ่งที่พวกเขาปรารถนาจะเป็น แทนที่จะรู้สึกถูกกดหรือถูกข่มจากความทะเยอทะยานของคนที่คุณรัก คุณกลับรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะทำให้กับตัวเองบ้าง ความรู้สึกเอาใจช่วยเสมอจะปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายประสบความสำเร็จทั้งส่วนตัวและส่วนที่ทำร่วมกันนะครับ คุณรู้และเข้าใจว่าการช่วยให้พวกเขาเติบโต ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง หรือว่าคุณจะตัวเล็กลงจนไม่มีใครมองเห็น แต่มันหมายความว่าคุณจะเติบโตไปด้วยกัน แรงดึงดูด ความชอบ ความรักสำหรับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะเข้าใจดีว่าการพัฒนาตัวเอง คือการเดินทางที่ดีที่สุดไปพร้อมกับคนที่เชื่อในตัวคุณ เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ และยืนเคียงข้างคุณฝ่าฟันความท้าทายต่างๆในชีวิตนะครับ ข้อสาม คุณไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเล่นเกมหรือว่าหาทางครอบงำ หาทางบงการเพื่อให้คุณได้รับความสนใจจากคนคนนั้นนะครับ ในโลกทางอารมณ์ของคนที่มีวุฒิภาวะหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ มันไม่มีที่สำหรับไว้คอยเล่นเกมทางจิตหรือว่าบงการชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่ง คุณจะรู้และเข้าใจดีอย่างมากถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา แทนที่จะเล่นเกมหรือว่าแง่งอนอย่างหนักเพื่อให้ได้รับความสนใจ หรือว่าใช้กลยุทธ์มากมายเพื่อให้ได้รับความรัก คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่โปร่งใสและมีแต่ความจริงใจ ความเปิดเผยตรงไปตรงมาสะท้อนถึงความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก คุณจะเข้าใจว่าการเชื่อมต่อทางใจที่แท้จริงนั้นสร้างขึ้นจากความไว้วางใจและความจริง ไม่ใช่เกิดจากวิธีหรือว่าเทคนิคที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าวิธีที่สร้างความสับสนให้กับพวกเขา ด้วยความจริงใจที่คุณมี คุณจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่คุณทั้งคู่สามารถแสดงความรู้สึกแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเปิดเผย วิธีนี้ไม่เพียงแต่สร้างความไว้วางใจเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ความผูกพันทางอารมณ์นั้นลึกซึ้งมากขึ้นอีกด้วย เมื่อคุณไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจด้วยเล่ห์กลหรือว่าเทคนิค นั่นแสดงให้เห็นว่าคุณเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ บนพื้นฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และมีความสนใจที่แท้จริง ความรักแบบผู้ใหญ่นั้นขึ้นอยู่กับความชัดเจนและความปลอดภัยที่มาจากการรู้ว่าคุณมีความเห็นเหมือนกันในจุดใด มันคือการยอมรับความเป็นจริง การมีอยู่ เห็นคุณค่าของเวลาและอารมณ์ของกันและกัน โดยไม่ต้องเสียเวลาเล่นเกมเรียกร้องความสนใจใดๆนะครับ ข้อ สี่ คุณสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความรู้สึกและความตั้งใจของคุณ การสื่อสารที่เปิดกว้างและซื่อสัตย์เป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เมื่อคุณถูกดึงดูดเข้าหาใครสักคนอย่างแท้จริง คุณก็ไม่อายที่จะแสดงความรู้สึกและความตั้งใจของคุณ ความโปร่งใสนี้สร้างรากฐานที่มั่นคงของความไว้วางใจ ทำให้มั่นใจได้ว่าคุณทั้งสองจะเข้าใจอีกฝ่ายอย่างชัดเจน คุณแบ่งปันความฝัน ความกลัว และทุกสิ่งในชีวิต เพราะว่าคุณเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของคนเรานั้น อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีบางจุดไม่เข้าใจตรงกัน การซื่อสัตย์ต่อความตั้งใจของคุณจะช่วยหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และตั้งความคาดหวังที่ชัดเจน การเปิดใจกว้างจะทำให้เกิดความใกล้ชิดทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณทั้งคู่รู้สึกปลอดภัยและรู้สึกมีคุณค่าในความสัมพันธ์ ความรักแบบผู้ใหญ่จะเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มีความซื่อสัตย์เป็นบรรทัดฐาน คุณมีความกล้าหาญที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา โดยรู้ว่าการเชื่อมโยงที่แท้จริงนั้น สร้างขึ้นจากความชัดเจนของความจริงที่คุณมี การสื่อสารประเภทนี้สร้างความสัมพันธ์ที่คนทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าได้รับการรับฟัง เข้าใจ และชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาเป็น ซึ่งมันนำไปสู่ความผูกพันที่ลึกซึ้ง และก็เติมเต็มมากขึ้นครับ ข้อ ห้า คุณสามารถที่จะคุยเรื่องที่ยากๆได้โดยไม่ต้องปกป้องตัวเอง หรือสร้างกำแพงปิดตัวเองนะครับ ความรักแบบผู้ใหญ่จะถูกทดสอบภายใต้เบ้าหลอมของการพูดคุยในเรื่องที่ยากลำบาก เมื่อคุณสามารถผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยความเข้าใจและความสงบ มันจะแสดงถึงความเคารพและความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง แทนที่จะตั้งการ์ดป้องกันตัวเอง หรือว่าซุกซ่อนความรู้สึกและความจริงที่กระอักกระอ่วนเอาไว้ คุณจะพูดกันด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วก็เต็มใจที่จะรับฟัง คุณรับรู้ว่าความแตกต่างและความขัดแย้ง ถือเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ของคุณ แต่วิธีที่คุณจัดการกับมันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ด้วยการสงบสติอารมณ์ และก็ใส่ใจกับคนที่อยู่ตรงหน้า คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่ให้เกียรติทั้งมุมมองของคุณและอีกคนหนึ่ง ความสามารถในการสื่อสารอย่างเข้าใจในเรื่องที่ยากลำบาก มันเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งและวุฒิภาวะของความผูกพันของคุณนะครับ หมายความว่าคุณเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากพอที่จะฝ่าฟันปัญหาความท้าทายต่างๆไปได้ แทนที่จะหลีกเลี่ยงมัน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ไขปัญหาได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น สร้างความร่วมมือที่ยืดหยุ่น ซึ่งสร้างจากความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ข้อ หก คุณเคารพขอบเขตของกันและกัน และให้ความสำคัญกับความสะดวกใจของอีกฝ่ายเสมอ การเคารพขอบเขตของกันและกัน และการจัดลำดับความสำคัญของความสะดวกใจของอีกฝ่าย ถือเป็นลักษณะพื้นฐานของความรักและความผูกพันในแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ คุณเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการยอมรับและเคารพขีดจำกัดส่วนตัวของคู่รัก การให้เกียรตินี้สร้างความรู้สึกปลอดภัยและความไว้วางใจ ช่วยให้คุณทั้งคู่ต่างก็รู้สึกสบายใจแล้วก็มีคุณค่านะครับ การยินยอมเพื่อความสบายใจของอีกฝ่าย ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องทางกายภาพภายนอกเท่านั้น แต่ว่ามันครอบคลุมไปถึงอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วย ด้วยการต่างยกให้ความสัมพันธ์กับความสบายใจของอีกฝ่ายเอาไว้เป็นเรื่องสำคัญ คุณแน่ใจได้ว่าทั้งสองฝ่ายจะทำในสิ่งที่เข้าใจอีกฝ่ายเสมอ และการกระทำทุกอย่างจะได้รับการเห็นพ้องต้องกัน การมีการเคารพขอบเขตของกันและกัน แสดงให้เห็นว่าคุณและคนรักของคุณมีความเท่าเทียมกัน ความต้องการและความสะดวกสบายของอีกฝ่ายมีความสำคัญพอๆกับของตัวคุณเอง คุณจะมีสภาพแวดล้อมที่คนทั้งคู่สามารถแสดงออกได้อย่างอิสระ โดยรู้ว่าความเป็นอิสระของคุณได้รับการเคารพ ความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเจริญเติบโตอยู่บนพื้นที่ของการเคารพซึ่งกันและกัน ด้วยการที่ขอบเขตของแต่ละฝ่ายได้รับการเคารพ และความสบายใจของแต่ละฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอีกฝ่าย สิ่งนี้ไม่เพียงแต่กระชับความสัมพันธ์ แต่ว่ายังเพิ่มการเชื่อมโยงทางอารมณ์ เพราะว่าคู่รักทั้งสองจะรู้สึกปลอดภัยได้รับความเคารพและเป็นที่รัก ข้อ เจ็ด คุณตั้งใจฟังและพยายามเข้าใจมุมมองของคนรักของคุณ การฟังอย่างเข้าใจถือเป็นจุดเด่นในความรักของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อคุณมีความรักต่อใครสักคนอย่างแท้จริง คุณจะต้องพยายามทำความเข้าใจมุมมองของพวกเขา มันเป็นมากกว่าแค่การได้ยินคำพูดของพวกเขา แต่มันยกระดับไปเกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมกับความคิดและอารมณ์ของพวกเขาอย่างแท้จริงนะครับ คุณแสดงความเห็นอกเห็นใจ และคุณมีความอดทน คุณให้ความสนใจอีกฝ่าย และคุณไม่ปล่อยให้พวกเขาโดดเดี่ยว การทำเช่นนี้จะเป็นการยืนยันความรู้สึกและความประทับใจของพวกเขา สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฟังอย่างตั้งใจ สร้างความรู้สึกมีคุณค่าและก็มีความเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีนั้น มันแสดงให้เห็นว่าคุณเคารพความคิดเห็นของพวกเขา แม้ว่าความคิดนั้นมันจะแตกต่างไปจากความคิดของคุณเอง และคุณเต็มใจที่จะพิจารณาความต้องการและความปรารถนาของพวกเขา ความเข้าใจร่วมกันนี้มันจะช่วยคลี่คลายได้ทุกความขัดแย้ง และกระชับความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อทั้งคู่รู้สึกว่าได้รับการรับฟังและเข้าใจ มันก็จะสร้างรากฐานของความไว้วางใจและความเคารพที่ช่วยเพิ่มคุณภาพโดยรวมของความสัมพันธ์ ความรักของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เจริญเติบโตได้ในระดับของการสื่อสารที่ลึกซึ้งและเข้าอกเข้าใจซึ่งนำไปสู่ความผูกพันที่กลมกลืนและก็เติมเต็มมากขึ้นนะครับ ข้อ แปด คุณสบายใจที่จะเป็นคนอ่อนแอและกล้าแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองออกไป ความรู้สึกอ่อนแอเป็นรากฐานของความใกล้ชิดทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งในความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ คุณจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะแบ่งปันความคิดและความรู้สึกในส่วนลึกของคุณ การเปิดกว้างนี้ต้องใช้ความกล้าหาญมากนะครับเพราะว่ามันหมายถึงการเปิดเผยตัวเองในเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นส่วนตัว แต่กับคนที่เข้าใจในฐานะผู้ใหญ่มันยังส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอีกด้วยนะครับเพราะว่ามันช่วยให้คู่รักของคุณได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจที่จะเป็นคนอ่อนแอในเวลาที่คุณรู้สึกเช่นนั้นมันก็จะส่งสัญญาณถึงความไว้วางใจและความมั่นคงทางอารมณ์ในระดับสูง การแบ่งปันอารมณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าความเจ็บปวดจะทำให้คุณใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นและกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สร้างสภาพแวดล้อมที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสินในแง่ลบจากอีกฝ่าย ความเปราะบางที่มีร่วมกันนี้นำไปสู่ความเข้าใจและความซาบซึ้งซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความรักและความผูกพันแบบคนที่มีวุฒิภาวะหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรที่เป็นเปลือกนอกหรือว่าสิ่งฉาบฉวยนะครับแต่มันเกี่ยวกับการเป็นตัวของตัวเองจากส่วนลึกและจริงใจกับคู่ของคุณความจริงแท้จากความรู้สึกนี้มันจะปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่รู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งและได้รับความรักอย่างแท้จริงในสิ่งที่แต่ละคนเป็นนะครับ ข้อ เก้า คุณไม่รู้สึกอิจฉาหรือว่าต้องแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในเวลาที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกับคนอื่นนะครับ ความรักและความผูกพันของคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วนั้นจะโดดเด่นด้วยความรู้สึกมั่นคงและความไว้วางใจที่อยู่เหนือความอิจฉาริษยาและความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ เมื่อคุณใส่ใจกับใครสักคนอย่างแท้จริงแบบคนที่มีวุฒิภาวะ คุณจะเข้าใจถึงความสำคัญของการมีตัวตนของพวกเขา ภายในความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่มีต่อกันคุณจะรู้และเข้าใจดีว่าการใช้เวลากับเพื่อนฝูงครอบครัวและการทำงานเพื่อความสำเร็จความก้าวหน้าและไล่ตามความฝันที่มีคนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องสนับสนุนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีและความสุขของพวกเขา ความเข้าใจนี้จะกำจัดความรู้สึกอิจฉาริษยาหรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะว่าคุณเชื่อมั่นในความเข้มแข็งและความซื่อสัตย์ของคุณในการเชื่อมต่อทางจิตใจของคุณกับเขา คุณมั่นใจในความรักและความเคารพที่คุณมีให้ไปโดยรู้ว่าการใช้เวลาร่วมกับคนอื่น ไม่ได้ทำให้ความจริงใจและความมุ่งมั่นที่พวกเขามีต่อคุณนั้นลดน้อยลง ความไว้วางใจและความเป็นอิสระในระดับนี้มันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสมดุลมากขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าคุณเคารพความต้องการพื้นที่ส่วนตัวและความสัมพันธ์ทางสังคมของพวกเขา มันจะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความรักของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นั้นสร้างขึ้นจากการเคารพและไว้วางใจซึ่งกันและกัน โดยที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกมั่นคงพอที่จะสนับสนุนความเป็นอิสระของกันและกัน ในขณะเดียวกันก็ใช้เวลาร่วมกันไปด้วยนะครับ นั่นคือสัญญาณทั้งเก้าข้อของความรักที่มีในคนที่เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะนะครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้พบกับความรักที่สวยงามในชีวิตของทุกๆคนนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset แล้วอยากที่จะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถที่จะขอสคริปต์ พี ดี เอฟ ได้สูงสุดถึง สาม อี พี นะครับ จะเป็น อี พี ไหนก็ได้ในช่องนี้นะครับ จะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก อี พี เลยครับ โดย แอดไลน์ at unlimited mindset แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการที่จะขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ Ebook ของทุกๆ อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่องนะครับ ค่าสมาชิกก็จะเป็นเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ทุกคลิปหลังจากที่ลงวิดีโอแล้วไม่เกิน หนึ่ง วันนะครับ การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือว่าจะไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ ส่วนวิธีที่สอง ถ้าจะให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปีก็ได้นะครับ เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ e-book ของคลิปทุกคลิป ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีนะครับ อัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ e-book ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ไม่เกิน หนึ่ง วันเช่นเดียวกันนะครับ สมัครสมาชิกรายปีก็ผ่านทาง ไลน์ at Unlimited Mindset นะครับ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ